สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะผมจะมาพูดถึงเรื่อง iPhone เจ็ด Plus นะครับผมตัวนี้ช็อตดับนะครับผมตัวนี้เป็นงานสาขาหลังสวนนะครับผมลูกค้าแจ้งว่าชาร์จแบตทิ้งไว้แล้วตัวเครื่องก็ดับไปเลยหลังจากนั้นก็เปิดไม่ติดอีกเลยนะครับผมหลังจากการเปิดเช็คเบื้องต้นของผมแล้วนะครับผมพบว่าตัวนี้เมนบอร์ดมีปัญหาต้องซ่อมที่เมนบอร์ดนะครับผมอาการแบบนี้ข้อมูลอยู่ครบนะครับไม่มีข้อมูลอะไรหายนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าทำตัวไหนแล้วก็ตัวไหนเสียครับผมโอเค
ตัวนี้นะครับผมตามภาษาช่างนะครับผมเรียกว่าช็อตเต็ม max นะครับผมซึ่งอาการช็อตลักษณะประมาณนี้นะครับไม่มีความน่ากลัวเลยนะครับผมสิ่งที่เราต้องทำก็แค่ส่องกล้องจุลทรรศน์นะครับผมเพื่อหาซีตัวที่มันช็อตตัวที่มันไหม้ให้เจอแค่นั้นเองนะครับผมหลังจากที่เราทำการส่องเราก็เจอแล้วนะครับผมเราก็แค่ทำการดีดซีตัวนั้นทิ้งออกไปนะครับผมเพราะว่ามันช็อตแล้วเนาะเราไม่สามารถเก็บมันไว้ได้หลังจากที่เราดีดมันทิ้งออกไปแล้วนะครับผมตัวเครื่องก็จะกลับมาใช้งานได้ดังเดิมนะครับผมแต่ว่าถ้ามีลูกค้าคนไหนสงสัยหรือว่าอยากทราบว่า C คืออะไรมีไว้เพื่ออะไรนะครับผมสามารถสอบถามเข้ามาได้เรายินดีตอบทุกคำถามนะครับผมโอเคเข้าเรื่องงานกันต่อดีกว่าเนาะตัวนี้หลังจากวัดการกินกระแสแล้วนะครับผมพบว่าเมนบอร์ดหายช็อตแล้วนะครับผมเราก็ทำการประกอบตัวเครื่องเพื่อ test นะครับผมว่าเครื่องเปิดติดหรือยังมี bug อะไรหรือเปล่านะครับผมถ้าไม่มีเราก็สามารถส่งงานลูกค้าได้นะครับผมพีเนาะ
ครับผมแล้วหลังจากนั้นเราก็ทำการประกอบตัวเครื่องแล้วก็ส่งงานได้เลยนะครับผมอาการนี้ ใช้เวลาซ่อมไม่เกิน หนึ่งถึงสองชั่วโมงแหละอาการประมาณนี้แหละ อย่าลืมนะครับถ้ามีงานงานซ่อมงานเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอซ่อมเมนบอร์ดหรือซ่อมอะไรก็แล้วแต่ให้คิดถึงแม็กรูและสตูนะครับผมขอบคุณครับ